สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัด และวันนี้เราพาทุกคนมาที่วัดวิจิตรการนิรมิตค่ะ ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ เดิมทีวัดนี้เนี่ยจะชื่อว่าวัดหนังบางแวกค่ะ แต่ว่าไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าใครเป็นคนสร้าง แต่ว่าสร้างขึ้นในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาค่ะ ต่อมารัชกาลที่ 5 มีพระดำริที่จะปฏิสังขรณ์วัดทรุดโทรมนะคะ โดยวัดใดที่บูรณะก็จะให้สร้างพระปรางไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเห็นรูปพระปรางนะคะนี่ค่ะ ก็สังเกตว่าวัดที่มีพระปรางเล็กๆนะคะ ก็จะเป็นหนึ่งในวัดที่บูรณะในครั้งนั้นค่ะ ตอนนั้นที่เราไปนะคะ ก็คือเราขับไปแถวตลิ่งชัน แล้วก็ลัดเลาะไปมา แล้วก็สะดุดตากับเจดีย์สีเหลืองสดใสนะคะ ก็เลยวนเข้าไปสักการะค่ะ ที่นี่นะคะมีจุดที่น่าสนใจที่น่าสักการะนะคะ ก็คือวิหารหลวงพ่อทันใจ ก็คือองค์นี้นะคะ ซึ่งเป็นองค์สีขาว นอกจากนี้นะคะก็เป็นวิหารที่ประดิษฐานรูปหล่อของหลวงพ่อ ซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาสค่ะ แล้วก็พระพุทธรูปเก่าแก่นะคะ ซึ่งมีชื่อว่าหลวงพ่อดำค่ะ สาเหตุที่มีชื่อว่าหลวงพ่อดำนะคะ ก็คือสมัยก่อนเนี่ยมีพระรูปหนึ่งชื่อว่าหลวงตาดำนะคะ มาจำวัดอยู่ที่วัดนี้ แล้วก็มีพระพุทธรูปตั้งอยู่ข้างๆค่ะ ต่อมาก็เลยเรียกพระพุทธรูปนั้นว่าพระพุทธรูปว่าหลวงตาดำค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะมีประวัติของวัดให้เราอ่านแล้วก็ศึกษากันนะคะ ถ้าเพื่อนๆอ่านไม่ชัดนะคะ สามารถเข้าไปเสิร์ชใน Google ได้เนาะ และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของวัดวิจิตรการนิรมิตนะคะ ค่ะ ก่อนจากไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่วัดหน้า ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ